ผมมีความรู้สึกอย่างนี้ก็คือว่าผมเห็นด้วยกับคุณสุปันนะว่า ชุดข้อมูลเดิมๆบางทีก็ยังคงใช้วนเวียนอยู่แต่ว่ามันมีการเปิดประเด็นใหม่ แล้วมันเป็นประเด็นร้อนๆที่หลายๆคนก็อาจจะร้องว้าวอ่ะไอ้กรณีของ
อ่า
MR Map อย่างเงี้ยผมคิดว่าผมก็ไม่เคยเห็นนะไม่รู้ว่าคุณสุปันเคยเห็นไหมพี่ทวีเคยเห็นไหมหรือว่าแฟนๆรายการเคยเห็นก็แชร์ความคิดเห็นเข้ามานะ
ได้ ไม่
MR Map มูลค่า 5 ล้านล้านบาทเนี่ย ผมไม่เคยเห็นจริงๆแล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆตามที่มีการอภิปรายกันเนี่ยโอ้โหนี่ใจคอคุณจะกลืนกินประเทศไทยกันไปชั่วกับชั่วกันเลยหรือยังไงผมก็เลยรู้สึกงงๆว่าโหคุณเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอเอากันขนาดนี้เลยเหรอ แล้วกรณีที่ มีการพูดกันถึง กิจการ ในเครือข่ายของคุณศักดิ์สยามเนี่ยไอ้หจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่นเนี่ย
นะ
โดยที่ผู้จัดการของหจก.เนี่ย บอกว่า ซื้อหุ้นจากคุณศักดิ์สยามในราคาพาเมื่อประมาณปี
นะ
2559 แล้วไม่ต้องเสียภาษี เฮ้ย ผมไม่เชื่อว่ามีกฎหมายมาตราไหนบทไหนนะที่ว่าซื้อหุ้นซื้อขายหุ้นนอกตลาด ในราคาเท่าไหร่ก็ตามแล้วไม่ต้องเสียภาษี
คุณศักดิ์ชัยครับ
ต้องเสียภาษีทั้งนั้นน่ะสมมุติว่าผม
ต้องถามพี่ทวีที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็นยังไงบ้างครับพี่ทวีเรื่องนี้
นะฮะ
ถ้าไม่มีการแก้กฎหมายซึ่งคิดว่าไม่มีการแก้นะ
ครับ
ถูกขับไล่เพราะประเด็นนี้นะ
ครับ
กรณีที่เทมาเซกไงแล้วก็มีส่วนที่ซื้อขายหุ้นให้กับลูกแล้วนอกตลาดเพื่อจะเลี่ยงเสียภาษีแล้วเลี่ยงการจ่ายค่าโบรกเกอร์ในตลาด
ครับอืม
คือไม่เรื่องการเสียภาษีคือคุณทักษิณเนี่ยเลี่ยงการจ่ายค่านายหน้าค่าให้ค่าโบรกเกอร์ โดยการ
ครับ
นอกตลาดนะ
อืม
ขายนอกตลาดซึ่งมันคุณทักษิณก็ไม่เสียภาษีเพราะไม่เสียภาษี
ครับ
ตีความกันเนี่ย แล้วก็จะ
เออ
ปัญหาทางการเมืองซึ่งการขายนอกตลาดเนี่ย มันควรจะต้องเสียภาษี
นี่
ต้องเสียเหมือนกับว่าเอาไงผมขายหุ้นให้พี่ทวีนอกตลาดนะไม่ได้ไปทำ transaction ในตลาดนะ ผมขายหุ้นให้พี่ทวี
ครับ
ผมมีรายได้จากการขายหุ้น ผมต้องเสียภาษีเงินได้จากการขายหุ้นจะเท่าไหร่ก็สุดแท้แต่ นะฮะแล้วพี่ทวี ซื้อหุ้นจากผมเนี่ย พี่ทวีก็อาจจะต้องมีภาระภาษีอะไรพ่วงเข้าไปอาจจะถ้าบวกแวตพี่ทวีก็ต้องรับภาระแวตเข้าไป
ฮะ
ไม่มีทางที่จะต้องไม่เสียภาษีคุณอ้างแบบว่า
นี่
มันเลื่อนลอยอ่ะอ้างเหตุผลที่ว่า
นี่ล่าสุดนะ ล่าสุดนะเรื่องนี้นะคุณสุภชัยใจสมุทรออกมาตอบแทนคุณศักดิ์สยามตอบว่าไงไหมคุณศักดิ์ชัย
ครับ ครับ
พี่ทวีและท่านผู้ชม บอกว่าตามประมวลรัษฎากรมาตรา 40 วงเล็บ 4 หมวดช จะต้องเสียภาษีก็ต่อเมื่อได้รับเงินเกินกว่ามูลค่าหุ้นที่จำหน่ายไป ซึ่งนายศักดิ์สยามไม่ได้จำหน่ายหุ้นเท่ากับราคาหุ้นที่มีอยู่ จึงไม่มีส่วนเกินที่จะต้องไปยื่นภาษี
อันนี้ผมว่ากรมสรรพากรจะนั่งนิ่งๆไม่ได้นะ กรมอธิบดีกรมสรรพากรต้องมาอธิบายเพราะว่าผมจำเคสหนึ่งได้นะฮะ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมันมีสถานีโทรทัศน์ของรัฐของหน่วยราชการที่จะแต่งตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์เข้าตลาดหุ้นแล้วก็ให้โบรกเกอร์ชื่อดังเนี่ย มาเป็น underwriter แล้วก็เก็บเงินเก็บทองกันไป แล้วโดยที่มี เฒ่าแก่ใหญ่อยู่แถวแถวอโศกเนี่ยก็ลงเงินไปนะครับแต่ว่าเวลาดีลมันล้มไงไม่สามารถเข้าตลาดได้เพราะเหตุอะไรก็ตามเนี่ย ก็เวลาได้คืนตังค์นะคืนตังค์ไม่ครบเฒ่าแก่ใหญ่คนนั้นก็ทวงถามสิว่าเฮ้ย ผมจ่ายไป10 บาทแล้วทำไมคืนผมเท่านี้อ่ะคืนผมไม่เต็ม10 บาทเพราะว่ามันมีภาระภาษี ที่จะต้องถูกหักทอนออกไปไง แล้วอยู่ๆบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเสียภาษีนี่ไง กรณีแบบนี้คือซื้อในราคาพาคืนเงินในราคาพาแต่ว่ามันจะได้ไม่เต็มจำนวนไงเพราะว่าจะต้องเสียภาษีต้องมีภาระภาษีมาหักกบลบกันไปแล้วเน็ตแล้วเนี่ยมันจะไม่เต็มจำนวนที่คุณจ่ายไปนะฮะเรื่องนี้กรมสรรพากรต้องออกมาชี้แจงเพื่อให้เกิดความชัดเจน
มัน
นะฮะ
แล้วมันจะมีการเปรียบเทียบแบบที่พี่ทวีว่า กรณีขายหุ้นเทมาเซกอะ เทมาเซกพ่อขายลูกใช่ไหม
ครับ อันนั้นทำ transaction ในตลาดหลักทรัพย์
แต่ว่า
การซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์
ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญเนี่ย ขายให้เพื่อน
มันไม่ได้ผ่านกลไกของตลาดหลักทรัพย์เพราะว่าสถานะ ของบุรีเจริญไม่ได้เป็นบริษัทจำกัดมหาชน เป็นแค่ห้างหุ้นส่วนจำกัด ยังไงก็ไปทำ กระบวนการซื้อขายในตลาดไม่ได้เพราะหนึ่งคุณไม่ได้จดทะเบียนในตลาดนะครับแล้วสถานะคุณยังไม่ถึง
แต่มันเป็นปัญหา เรื่องเดียวกันคือเรื่องภาษีอ่ะ
ครับ นะฮะ
ขายลูกบอกว่าขายลูกด้วยราคาที่มันอะไรอ่ะมันต่ำกว่า ไม่ต้องเสียภาษีอ่ะอันนี้ขายเพื่อราคาต่ำกว่าไม่ต้องเสียภาษี
อืม ครับ จะต่ำกว่าหรือจะสูงกว่าก็ต้องเสียคุณศักดิ์สยามถ้าขายคุณศักดิ์สยามมีรายได้คุณศักดิ์สยามก็ต้องเสียภาษีเงินได้
ก็นี่ไงเขาอ้างกฎหมายมาฝ่ายกฎหมายประจำพรรคเขา
นะฮะ ครับ
บางสุประชัยบอกว่าอ้างมาอย่างที่ผมบอกล่ามานี่มาล่าสุดเลยนะก็อย่างที่คุณศักดิ์ชัยบอก
เออ ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วผมคิดว่าเป็นปมที่สังคมจะ
อืม
ถ้าเคลียร์กันไม่ชัดนะสังคมจะแบบขีดเส้นแดง
อือฮึ
10รัฐมนตรีละหนึ่ง <laughs> ยกชุดนี้เลย
ครับ